อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องป๊อปปี้แป๊บกับครัวคนรั่วมั่วไปกับป๊อปปี้แป๊บหนึ่งหมื่น subscribe
สวัสดีครับทุกท่านอยู่กับผมช่องป๊อปปี้แป๊บแห่งครัวคนรั่วนะครับวันนี้เปลี่ยนบรรยากาศนะครับ มาเปิดครัวนอกสถานที่วันนี้นะป๊อปปี้แป๊บจะมีไม่ใช่ป๊อปปี้แป๊บสิวันนี้น้องลูซี่นะครับผมจะมาแนะนำเมนูอาหารอะไรนะครับผมไปติดตามรับชมวัตถุดิบกันได้เลยไปกันลูกพี่ นี่แหละครับเป็นวัตถุดิบนะครับผม เป็นปลาเนื้ออ่อนนะครับผมนะหรือว่าปลายอนปลาแม่น้ำโขง จะเอามาฉู่ฉี่นะครับแล้วก็มี ผักกรูดแล้วก็อาอิโนะโมโตะทาคระแล้วก็กะทิอร่อยดีนะครับผมน้ำตาลปี๊บแล้วก็มีดแล้วก็พริก ใครที่พร้อมแล้วนะครับ ไป